ครับ สวัสดีครับ ผมอยู่กับผมนายตั้งใจครับ กับหมาหน่อยจอมส้นอีกตัวหนึ่งนะสวัสดีจ้าเร็วๆอ่าสวัสดีจ้าครับพี่น้องวันนี้เมนูกับข้าวแรงครับ เสียงอาจสิบ่ชัดปานใดนะครับเราบ่ได้ต่อไมค์ครับ เมนูมื้อนี้ครับ ลาบสาหร่ายหรือลาบเทาครับพี่น้อง นี่ใส่ครับ ป่นกะปูครับป่นปลาดุกครับผม
ใช่ใช่ใช่
นี่ ซอสวน เด็กดื้อสวัสดีจ้าเร็วๆ อืม นะครับ เดี๋ยวเราแบ่งปนออกไว้
มันจูเนี่ย
ปรุงปนเหมือนเดิมครับ บ่แตกต่างครับ การปรุง ซุปเห็ดละครครับ แต่ว่าเครื่องลาบเทานี่สิหลายกว่าพี่น้อง สิมีป่นปลาดุก พอดีเอาปลาดุกกับปูมาปนใส่กันครับได้ปูหน้ามาอู้แกะตำปนใส่กัน แต่เบิ่งครับเครื่องมัน เครื่องหลายแห้งครับ อุปกรณ์มันนี่หลายแห้งครับมี อันนี้จะเป็นผักผักหอมรวมครับชีหอมผักบัวผักหอมเปรย์ อันนี้จะเป็น
ไม่กลับไปนั่น
หอยเชอรี่ เออเดี๋ยวมีใบขิงนำหมดนะ มีใบขิงนำครับ แล้วก็มีถั่วฝักยาวหั่นหั่นเป็นชิ้นนิดหน่อยครับ มาแกงขม ตะไคร้นี่ครับ นี่ตะไคร้ มะเขือครับมะเขือมะเขือบ่คืนมะเขือตัวนี้
คืนก็มีเออ
คือคืนปนบ่คืน ครับแล้วก็หอยเชอรี่ครับผมนี่มาถึงขั้นตอนการปรุงเขาแล้วครับ ตักป่นลงไปเลย
เดี๋ยวปนไปไหนบัวเนาะ
คือก็แบ่งไว้ที่แบ่งสวยๆนั่นแหละ ครับ ตักป่นไปเลยครับ
แบบทอนนะเลยเว้ยคอยแบบไปทางเด้อ
ป่นที่เฮาต้มไว้
เออพ่อนะแบบเงียบแบบโอ
นี่ก็น้ำต้ม้
ย
น้ำต้มป่นเฮาสิเอามาใส่ลาบเทาครับ พี่น้อง ฝีมือคุณครูคือเก่าครับโอ้ เพิ่นบ่ยอมบอกกล่องแต่ผมบังคับครับ อย่าลืมนะครับมาคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้นำครับ ลาบเทาแม่นผมสิเว้าครับเฮ็ดยากกว่าขางัวครับนี่ตั้งแต่ ห้าหกโมงแลงครับ ห้าหกโมงครับ จนสิสองทุ่มแล้วนี่หรือสองทุ่มแล้วบ่เนาะเบิ่ง นะสิสองทุ่มแล้วครับ เบิ่งครับลาบเทา เฮ็ดยากเฮ็ดยากกว่าขางัวครับใส่ ใส่ป่นนะครับเนาะ ป่น แล้วก็พริกป่นครับ แล้วก็มีข้าวหอมคือเก่าครับนี่ ข้าวหอม ข้าวหอมคือข้าวคั่วแต่คั่วบ่ไหม้ท่อข้าวคั่วเนาะครับเอิ้นข้าวหอม ครับข้าวหอม
ตัวน้องเอ้ยเอาสอนมาดู
เอาสอนมาดูลูก ย่างดีๆโอ้ย เออเอามา พริกพริกป่นเฮาก็ใส่ตาม มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดครับมักบ่เผ็ดก็บ่ต้องใส่เผ็ดครับ ถอยออกมาลูกถอยออกมาถอยออกมาก่อนมันสิมันสิอะนะครับ มือชิมนี่ครับนักชิมครับ อ่าถอยถอยเอาถานมาลูกเอาถานมาถานมา เบิ่งเครื่องเขาหลายแห่งครับ
นี่
อืมเท่าน้อยครับนี่ซื้อเท่าเพิ่นมาครับ ได้บ่หลายครับเท่า มันก็เป็นสีขาวเนี่ย
เขาเขาเสียบ่เขาเป็น
แม่นบ่เท่าเสียบมันสีขาวอ่ะ อ้าว เป็นความรู้ใหม่ก็ได้ครับพี่น้อง บ่แม่นมันขาวน้ำปนบ่ เพิ่นบอกว่าเท่าเสียบมันจะออกขาวๆครับเห็นไหมครับมันจะบ่เขียวครับ ตัวนี้เท่าเก่าครับ บ่แม่นเท่าสี
มาลูกมา
สื่อเพิ่นมาบ่ฮู้ว่าเพิ่นได้มาจากไส เอาชิมชิมให้น้องชิม ชิมเร็วๆชิม
จิม
ชิม ชิมบ่ ชิมบ่ บ่ชิม no บ่ชิมครับ
No no
no no บ่ชิมครับ นี่เมนูลาบเทาเฮา
ไม่ตามมาเลย
สวัสดีจ้ายังอ่ะสวัสดีจ้าไหม
อ่า
จ้า <laughs> มาหน่อยเอ้ย นี่ครับเฮาก็เฮาปรุงได้รสชาติแล้วเฮาก็เอาเครื่องลงครับพี่น้อง
โอ้ยเฮ็ดบ่เผ็ด
เอาเครื่องลง เครื่องนี้เฮา เบิ่งครับ เชฟหน่อยก็อยากซอยครับ เอาเครื่องลงเอาลงทั้งเบิดแหละครับ ผักหอมที่เฮาเตรียมไว้ แล้วก็ พวกหอยพวกหยังเอาเอาไว้ใส่อันอันนั้นนำเด้อ
เดี๋ยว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 
อืม
เลยไปจูเตา เนี่ยก็เออเลยตัวกูมัน
มามามา
เมืองเตากูนะ
เบิ่งมาเฮ็ดนะ
เอาถ้วยมาที่แหละ
จิมตอน
ขนลงเลยครับขนลงขนลงเลย แล้วก็ คลุกเข้าให้เข้ากันครับ ผักพวกที่เป็นเมนูเพื่อสุขภาพครับสายคลีนครับตัวนี้ ผักสีหลายครับ อ่าครับพี่น้อง
ย่างก็บอกพี่ใส่ก็
ตอนนี้เขาเอา อึบ เอาหัวหอยใส่ครับ ใส่หัวหอยแล้ว
บ่เผ็ด
มันเป็นยังบุเผ็ดบ่ ใส่หัวหอยครับ สิเป็นขั้นตอนที่ผม มักสุดๆเลยครับตอนนี้ คือ มันสิได้ชิมนะครับ อืม เติมพริกน้อยๆครับให้มันออกรสชาติเผ็ดๆจังน้อย นั่งหาถุงมาใส่หัวหอยไว้ด้วยนะ ดูหัวใหญ่นี่บ่ทันได้แกะบ่นี่แกะแล้วหรอบ่ บ่เออเอาใส่ไว้มื้อ เอาไว้ตำมื้ออื่นเดี๋ยวลุงตำให้กิน อ่ะครับพี่น้องถึงขั้นตอนที่ ขั้นตอนเนี่ยผมมักสุด คือตอนชิม เดี๋ยวชิม ขออภัยนะครับบ่ได้ใส่ขากล่อง เพราะ ใส่ทัพพีมันใหญ่หมดเลย <coughs> บวงดีกว่าครับ คำนี้ใหญ่ครับ หืม สุดยอดครับเบิ่งเชฟเผ็ด หอยกรึบๆเลย นัวดีที่ขออีกคำหนึ่งครับ อืม
นั่งไม่ทุ่งวะน่ะ
สุดยอดพี่น้อง
มันได้ถุง
โอเคครับสำหรับคลิปนี้เรานี่ก็อย่าลืม
มาเร็วมาเอาถุงให้ได้เร็ว
กดไลค์กดแชร์นายตั้งใจนะครับ สำหรับวันนี้ผมนายตั้งใจลาไปก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
เอาถุงลงมา